สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์นะคะสำหรับวันนี้นะคะจ๋าก็มีชุดเลขเด็ดเอามาฝากเพื่อนๆเนาะซึ่งวันนี้นะคะจะเป็นชุดเลขเด็ดของทะเลใจนะคะ หากจ๋ามีชุดแนวทางของตัวเลขนะคะ ที่เด็ดๆเลยจ๋าจะทยอยนำมาลงให้เพื่อนๆเอาไว้ติดตามรับชมกันนะคะ ซึ่งชุดของทะเลใจวันนี้นะคะ ทะเลใจก็ให้ตัวเลขชุดเด็ดมาในงวดวันที่หนึ่งนะคะมิถุนายนนะคะ ซึ่งชุดนี้นะคะจะเป็นชุดของรัฐบาลนะคะ วันที่หนึ่งเดือนหกปีหกสามนะคะ ใครที่เป็นแฟนคลับของทะเลใจอยู่ ก็จะได้นะคะนำตัวเลขทั้งหมดนะคะ ไปลุ้นโชคกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าทะเลใจให้ตัวเลขไหนมากันบ้างเนาะสำหรับเลขชุดของทะเลใจวันนี้นะคะ ให้ตัวเลขมานะคะเป็นเลขชุดสองตัวนะคะอ่ะให้มาชุดแรกเก้าสอง เก้าสี่นะคะ เก้าสอง เก้าสี่ สองหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งชุดนั่นก็คือสองสี่เนาะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าในทุกๆคลิปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเลขชุดต่อมาเนาะซึ่งเลขชุดนี้นะคะจะเป็นเลขอ่ามงคลนะคะ เลขดังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยเนาะอ่าสำหรับนะคะเลขชุดนี้นะคะจะเป็นเลขดังนะคะ มาดูกันนะคะว่าเลขดังของชุดนี้นะคะอ่ามีที่มานะคะ แนวทางมาจากไหนเนาะซึ่งเลขดังนะคะจะเป็นเลขชุดครบรอบนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบแปดปีนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบแปดปี วันละสังขารนะคะ วันละสังขาร ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะคะ ชุดของสมเด็จนะคะ พระพุทธาจารย์โตนะคะ พุทธาจารย์โต พรหมรังสีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าชุดของอ่าสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีเนาะงวดนี้นะคะ จะมีชุดเด็ด ซึ่งตัวเลขนะคะที่ให้มาเนาะเด็ดๆเลยนะคะ ก็จะเป็นชุดสามตัวนะคะ มาดูกันนะคะชุดแรกนะคะจะเป็นชุดสามตัว เริ่มกันที่นะคะ เด็ดๆเลยนะคะนั่นก็คือหนึ่งสี่แปดนั่นก็คือวันครบรอบนะคะอ่าหนึ่งร้อยสี่สิบแปดปีนั่นเองนะคะ อ่ะแล้วก็นะคะ ตัวเลขที่ให้มาต่อมานะคะ เลขชุดสามตัวก็จะมีเนาะสาม สาม หนึ่งนะคะ แล้วก็สี่ หนึ่ง ห้าเนาะอันนี้นะคะจะเป็นเลขชุดสามตัวเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าอ่ะชุด สาม สาม หนึ่งกับสี่ หนึ่ง ห้ามาจากไหนนะคะ ซึ่งอ่าชุดนี้นะคะเกิดนะคะเกิดเมื่อสิบเจ็ดนะคะสิบเจ็ดเมษายนเนาะอ่าสิบเจ็ดเมษายนสอง พันสามร้อยสามสิบเอ็ด นะคะอ่า สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด มรณะนะคะ มรณภาพ เมื่อวันที่ อันนี้เป็นวันมรณภาพนะคะ วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะคะ สองพันสี่ร้อยสิบห้า นั่นเองนะคะ รวมนะคะ ก็มารวมอายุนะคะ รวมอายุทั้งหมดนะคะ แปดสิบสี่ ปีนะคะ อ่า หกสิบสี่ พรรษา อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ รวมทั้งหมดนี้นะคะ หากจับออกมาเป็นตัวเลขนะคะ สามสามหนึ่ง นะคะ นั่นก็คือปีพศนั่นเองนะคะ อ่า และ สี่หนึ่งห้า นะคะ นั่นก็คือพศนี้นะคะ วันมรณภาพนั่นเองนะคะ อ่า ต่อมาเลขชุดสองตัวนะคะ สองตัวก็จะมีนะคะ หนึ่งเจ็ด สองสอง นะคะ แปดสี่ และ หกสี่ นะคะ อ่า สำหรับ หนึ่งเจ็ด นะคะ หนึ่งเจ็ด ก็คือวันเกิดนะคะ อ่า สองสอง อ่ะ สำหรับชุด สองสอง นะคะ สองสอง ก็คือ อ่า วันมรณภาพ แปดสี่ นะคะ ก็รวม แปดสิบสี่ ปีนะคะ หกสิบสี่ พรรษานั่นเองนะคะ อันนี้ก็เบ็ดเสร็จมาให้เลยนะคะ จะเป็นเลขดังนะคะ ของสมเด็จพุทธจารย์โตนั่นเองนะคะ เพื่อนๆก็ลองเก็บไว้ลุ้นโชคกันดูเนาะ อ่ะ สำหรับนะคะ ชุดต่อมานี้นะคะ จะเป็นชุดของกรกาฬสินธุ์เนาะ ชุดของกาฬสินธุ์ของงวดวันที่หนึ่งนะคะ เดือนหกปีหกสามนะคะ สำหรับชุดกรกาฬสินธุ์นะคะ ให้มาเช่นเดิมนะคะ เพื่อนๆเก็บไว้ลุ้นโชคได้นะคะ ให้มาทั้งหมดเก้าชุดนะคะ จะเป็นชุดสองตัวเช่นเดิมนะคะ ชุดแรกนะคะที่ให้มานะคะก็คือ ห้าสอง นะคะ ห้าสาม ห้าสี่ นะคะทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือชุดของกาฬสินธุ์นะคะ หกสอง นะคะ หกสาม หกสี่ ต่อมานะคะ หนึ่งสอง สองหนึ่ง นะคะ ขออภัยค่ะ สองหนึ่ง สองสาม สองสี่ นะคะ อันนี้นะคะ เป็นชุดของกรนะคะ กรกาฬสินธุ์นะคะ อ่า เพื่อนๆเก็บไว้ลุ้นโชคกันเนาะ อ่า ชุดของกาฬกรกาฬสินธุ์นั่นเองนะคะ อ่ะ ชุดนี้นะคะ ใครที่เป็นแฟนคลับอยู่ก็นำไปลุ้นโชคได้นะคะ ก็ไม่ได้ อ่า อะไรนะคะ ก็คือว่า อ่า ชุดนี้นะคะ ออกมาปุ๊บ เราก็จัดให้ปั๊บเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูชุดต่อมากันนะคะ สำหรับนะคะ ชุดต่อมานะคะ ใครที่เป็นแฟนคลับชุดของออนจิราอยู่นะคะ งวดวันที่หนึ่งเดือนหกนะคะ นั่นก็คือเดือนมิถุนายนหกสามนะคะ ให้มานะคะ เก็บไว้ลุ้นโชคกันเนาะ เพื่อนๆก็เก็บไว้ลุ้นโชคนะคะ มาดูชุดแรกนะคะ จะเป็นชุดสามตัวนะคะ ชุดแรกให้มาเจ็ดหนึ่งสี่นะคะ กับสามหนึ่งสี่ อันนี้จะเป็นชุดสามตัวนะคะ อ่ะ สำหรับชุดสองตัวก็จะมีนะคะ ชุดสองตัวมาเริ่มที่ หนึ่งสี่นะคะเจ็ดหนึ่งเนาะแล้วก็ชุดต่อมาเจ็ดสี่ซึ่งทั้งหมดนะคะชุดสองตัวจะนำมาจากชุดสามตัวนะคะตัดออกมานะคะสามหนึ่ง สามสี่เนาะอันนี้นะคะจะเป็นชุดออนจิรานะคะเพื่อนๆก็ลองนะคะเอาไว้ลุ้นโชคดูเนาะเพราะว่าชุดตัวเลขที่ให้มาเนาะก็บางครั้งนะคะก็เข้าก็ให้โชคกันไปนะคะเพื่อนๆก็ลองดูเนาะอ่าต่อมาเลยนะคะใครที่ ติดตามอยู่นะคะก็มาลุ้นกันนะคะจะเป็นชุดของพิกัดล่างร้อยล้านเนาะ อ่าสำหรับชุดนี้นะคะจะเป็นชุดของงวดวันที่ หนึ่งเนาะมิถุนายนนะคะ มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะสำหรับเลขชุดนี้เนาะอ่ามาดูกันนะคะเลขชุดนี้ให้ตัวเลขมานะคะจะเป็นชุดของพิกัดล่างนะคะพิกัดล่างร้อยล้านนะคะ อ่ะพิกัดล่างร้อยล้านเนาะเดี๋ยวมาดูนะคะงวดนี้ให้มานะคะเดิมเลยนะคะก็จะเป็นนะคะชุดแรกแปดสามนะคะชุดนี้นะคะให้เพื่อนๆจัดเน้นๆนะคะแปดสาม สามแปดเนาะชุดนี้เหมือนกันนะคะเน้นๆ ต่อมานะคะหนึ่งห้าเนาะอ่า ชุดต่อมานะคะหนึ่งห้าห้าหนึ่งนะคะและห้าเจ็ดนะคะอ่าชุดนี้นะคะเพื่อนๆติดไว้เลยนะคะส่วนเลขวิ่งนะคะวิ่งล่างรวยนะคะ เลขชุดวิ่งนะคะวิ่งล่างรวยนะคะมาดูการวิ่งล่างนะคะใครที่เป็นคอวิ่งนะคะวิ่งสามเนาะกับแปดนะคะอ่าคอวิ่งนะคะเป็นชุดสองตัวเท่านั้นเนาะเพื่อนๆก็ลุ้นได้เลยนะคะสำหรับอ่าเลขวิ่งนะคะ อ่ามาดูนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูชุดต่อมากันต่อเลย สำหรับนะคะ เลขชุดนี้เนาะจะเป็นเลขชุดของอ่าหนูผีพเนจรนะคะสรุปเลยนะคะอ่าสรุปชุดคำนวณนะคะสรุปชุดผลคำนวณเนาะอ่ามาดูกันนะคะผลคำนวณของชุดหนูผีนะคะให้มานะคะบนเนาะชุดบนนะคะให้มาชุดแรกเลยใครที่เป็นคอวิ่งนะคะวิ่งสองนะคะวิ่งสองเนาะชุดสามตัวนะคะสามตัวมาเริ่มที่นะคะหนึ่งศูนย์สองนะคะหนึ่งศูนย์สองอีกหนึ่งชุดนะคะนั่นก็คือหนึ่งเก้าสองนะคะอันนี้จะเป็นชุดวิ่งนะคะและก็ชุดสามตัวส่วนสองตัวนะคะสองตัวบนศูนย์สองนะคะกับเก้าสองนะคะอ่าชุดล่างนะคะอันนี้จะเป็นชุดบนนะคะส่วนชุดล่างนะคะล่างวิ่งห้านะคะอันนี้จะเป็นตัวล่างเนาะอ่าชุดสองตัวนะคะก็จะเป็นห้าหกนะคะอันนี้ชุดสองตัวเนาะของหนูผีนะคะอ่าอันนี้นะคะจะเป็นเลขชุดของวันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะอันนี้นะคะหนึ่งมิถุนายน หกสามเนาะ ตัวเลขที่ให้มาทั้งหมดนี้นะคะ จะเป็นชุดของหนูผีนะคะ หนูผี นี้นะคะพเนจรนะคะ ของงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนาะเพื่อนๆก็ลองเก็บไว้เอาไปลุ้นโชคดูนะคะสำหรับชุดหนูผีเนาะอาจจะมีโชคร่วมกันก็เป็นได้นะคะอ่ะให้มาไวด้วยนะคะสำหรับงวดนี้ใครที่ติดตามอยู่นะคะ ก็ไม่มีการเลื่อนเนาะสำหรับงวดนี้ฉลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกเอ่อตามที่เอ่อได้มีการกำหนดวันนั่นก็คือวันที่หนึ่งมิถุนายนนั่นเองนะคะ ก็ไม่มีการเลื่อนผลนะคะ ก็ใครที่เป็นแฟนคลับอยู่ก็ติดตามได้เลยสำหรับวันนี้จ๋าก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ